สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนี่คือรายการตีสิบเดย์ครับวันนี้เราอยู่กับวงดนตรีชื่อดังระดับต้นๆของเมืองไทยและก็เป็นวงดนตรีวงแรกที่เพลงของเขาทำยอดวิวทะลุหนึ่งร้อยล้านวิวปล่อยเพลงอะไรออกมาก็ดีดังติดทั่วบ้านทั่วเมืองไปหมดนะครับ
ซึ่งวงนี้นะคะก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว อย่างแรกเลยคือเสียงร้องที่นุ่มลึกและดนตรีที่ไพเราะ และที่สำคัญคือชื่อเพลงค่ะ พวกเขาเวลาตั้งเนี่ยคือมันจะดูย้อนแย้ง เอ๊ะแต่ฟังไปฟังมาลงตัว
อ่าเส้นทางมิตรภาพบนถนนสายดนตรีของพวกเขายาวนานมาถึง สิบห้า ปีได้อย่างไร ตัวตนของแต่ละคนนั้นเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหนเราต้องไปคุยกับพวกเขานะครับแต่ก่อนจะไปคุยฟังเพลงเพราะๆที่พวกเราคุ้นหูกันก่อนครับเพลงคนไม่จำเป็นและไกลแค่ไหนคือใกล้ Getsunova ครับเชิญครับ
อยู่ตรงนี้ อยากเป็นคนที่เธอต้องการพยายาม เปลี่ยนแปลงตัวให้ดีขึ้นมาอยากให้เธอรู้ ความจริงข้างในว่าฉันรัก เธอมากเพียงใด แต่สุดท้าย ผ่านมานานแสนนานเท่าไร ยังคงรอ ยังลองทุกวิธีทุกทางอยากให้เธอเห็น ฉันในสายตาเป็นเพียงลม ไม่มีตัวตน ทำให้รู้ว่าทำอะไรเธอนั้นไม่เคยสนใจทำให้รู้อยู่ไปก็ไม่มีความหมายเพราะคนไม่จำเป็น ก็ต้องเดินจากไป ถึงแม้ว่าภายในใจจะ รักเธอแค่ไหน เพราะคนไม่จำเป็น ก็ไม่ควรอยู่ตรงนี้ ก็ฉันนั้นเข้าใจดีว่าเธอไม่ต้องการ ยอมจากไป พร้อมน้ำตาเป็นคนที่ไร้ค่า เพราะเป็นความจำเป็นของคนไม่จำเป็น ยังไม่คิดยอมแพ้ฉันเพียงแต่อ่อนล้าก็เท่านั้น ภายในใจยังคงรักเธอเหมือนเดิมไม่เคย เปลี่ยน คงจะดีไม่น้อยถ้าเธอบอกให้ฉันได้รับรู้ ความในใจของเธอเหตุผลต่างๆที่ยังซ่อนไว้ ว่าทำไม เดินมาเนิ่นนานไม่ถึงสักที และทำไม มองดูเส้นทางเหมือนยาวออกไป อยากรู้ว่าฉันต้องทำตัวอย่างไร อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกที อีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียทีมีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจ ได้โปรด บอกกับฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย มีความหมาย
สองเพลงครับในแนวอะคูสติกครับคนไม่จำเป็นและไกลแค่ไหนคือใกล้
ได้แล้วครับ ครับ
สุดยอดมากขออนุญาตเรียนให้ทราบนะฮะท่านผู้ชมฮะว่าเพลงไกลแค่ไหนคือใกล้ในคลิป
ค่ะ
YouTube Audio นะฮะยอดวิวหนึ่งร้อยล้านวิวเป็นเพลงแรกของประเทศไทยนะครับ แต่ในปัจจุบันเพิ่งเปิดไปดูเมื่อตะกี้นี้เองนะครับสามร้อยห้าสิบสองล้านวิวครับ
ใช่
และเพลงคนไม่จำเป็น เอ็ม วี ในปัจจุบันสองร้อยสี่สิบหกล้านวิวครับ สุดยอดมาก สองเพลงรวมกันหกร้อยล้าน
ถูกต้อง
ปัจจุบันเนี่ยมันผ่านมาสิบห้าปีแล้วเนาะพวกเรามีธุรกิจอะไรอย่างอื่นเสริมเข้ามานอกเหนือจากการ
อืม ครับ
อืม
ทำเพลงหรือเปล่าครับ
เนมก็มีไปช่วยธุรกิจที่บ้านคือเรียกว่าเป็นเหมือนเป็นที่ปรึกที่ปรึกษาไม่ได้ยังไม่ได้ไปนั่งทำงานออฟฟิศ
อ่าฮะ
เป็นตัวเป็นตนแต่ว่าก็คือมีเป็นแบบอยู่ในทีมปรึกษาทำโปรเจกต์ต่างๆให้ที่บ้านไปเรื่อยๆครับ
โน้ตล่ะครับ
เหรอครับโนตก็ตอนนี้นอกจากทำของเกสึใช่ไหมฮะก็จะมีไปช่วยแบบทางทีมไอดอลของแกรมมี่เขาด้วยอย่างเงี้ยทำเบื้องหลังแล้วหลังๆเงี้ยซึ่งก็ค่อนข้างจะ
อ่า
จะแตกต่างจากที่เคยทำไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันก็ถ้าศิลปินที่เพิ่งปล่อยไปก็จะเป็น PERSES อย่างเงี้ยเป็นบอยกรุ๊ปใช่ไหมฮะแล้วก็มีน้องทิกเกอร์ที่เป็นลูกพี่นิโคลูกพี่แมวอย่างเงี้ยก็ก็ก็จะช่วย
อืม อ่า อืม
น้องๆเหล่านี้ทำเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ develop ศิลปินใหม่ๆขึ้นมาด้วยเลย
อืม
อืมไปแล้วฮะ
ไปก็ตอนนี้ก็ มาช่วยธุรกิจที่บ้านครับใช่ที่บ้านทำเสื้อผ้าครับแล้วก็ต้องทัวร์คอนเสิร์ตด้วยแล้วก็
นี่
ช่วยที่บ้านด้วย
และอีกหนึ่งท่านวันนี้ไม่ได้มา
ใช่ครับก็ชื่อนาทีครับผม
อ่านาที
ค่ะ
วันนี้ก็ติดงานพอดีเลยก็ตอนนี้เขาก็ช่วยธุรกิจที่บ้านเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยใช่
เหมือนกันทุกคนมีมีทั้งเบื้องหน้าแล้วก็มีเบื้องหลัง
เบื้องหลังใช่
ที่
ครับ
อืม
เป็นธุรกิจของตัวเองหมดเลยถูกไหมคะ สิบห้าปี
อืม
ทำไมวงเรามันเหนียวแน่นขนาดนี้
เรียกว่าเหนียวแน่นไหม
อ่ะ
<laughs>
เหนียวแน่นไหมคะ
เหนียว
แน่นอยู่ฮะ
พี่เนม
แน่นอยู่แน่นอยู่ก็ก็รู้สึกว่าจริงๆเราก็ไม่ได้คิดตั้งตอนที่เริ่มทำวงเราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะได้มาถึงทุกวันนี้ตอนตอนนั้นแล้วคือเราเป็นวงที่ไม่ได้มีการ
แน่นอยู่ฮะ
plan ล่วงหน้าไว้มากเท่าไหร่ว่านี่นะเราจะต้อง ทำอันนี้ทำอันนี้ทำอันนี้เพราะว่าเหมือน
อืม
โอกาสหรือ opportunity มันค่อยๆมาหาเราเองแล้วเราก็ดีใจที่ยังมีคนให้โอกาสเราได้ทำงานหรือได้อยู่ตรงนี้อยู่มาตลอดสิบห้าปีครับผมอืม
อืมอืมเอ่อ
ผมว่าเหมือนวงเรามันเป็นแบบบอกว่าเหนียวแน่นใช่ไหมแต่เหนียวแน่นแต่มันไม่ได้แน่นกันเกินไปอ่ะ
อืม
มันยังมีพื้นที่ให้แต่ละคนแบบว่าลองนู่นลองนี่ทำนู่นทำนี่หรือว่าถ้าเป็นวงเงี้ยบางทีใช่ไหมมันก็จะมีแบบ อะไรเป้าหมายมันมุ่งมั่นต้องทำให้ได้กันแบบ
อืม
เออ
แบบจนมันเครียดกันเกินไปจนแบบความแน่นนะนะมันแบบทำให้มันไม่สนุกมันอาจจะเกิด ปมอะไรสักอย่างระหว่างทางได้แต่สุดท้ายของเรามันเหมือนว่าเออไปด้วยกันแบบเป็นเพื่อนไปด้วยกันแบบว่าสบายๆเงี้ยผมว่ามันเลยแบบอยู่ด้วยกันมาเรื่อยๆแล้วมันไม่ได้มีความขัดแย้งอะไรที่มันเป็นอะไรยิ่งใหญ่มากอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อืม
จริงๆผมว่า วงเราจะไม่ได้แบบเฮ้ยอันนี้ไม่เอาเราจะต้องอย่างนี้เท่านั้นมันจะไม่ค่อยเกิดขึ้นอ่ะส่วนใหญ่มันจะแบบเฮ้ยเราว่าไงวะว่าไงวะอย่างนี้โอเคไหมถ้าโอเคอ่ะทำถ้าไม่โอเคเอ้ยไม่เป็นไรมันมันไม่ได้ไปซีเรียสกับมันจนเกินไปเพราะบางครั้งไอการแตกหักเนี่ยมันเกิดจากการที่เราซีเรียสมันมากๆด้วยความเป็นเพื่อนด้วยแหละมันเริ่มมาจากเป็นเพื่อนๆกันอะไรอย่างเงี้ยอยู่ด้วยกัน
สนับสนุนโดยนมถั่วเหลืองไวตามิ้ลค์
สิบห้าปีผ่านมาเมื่อกลับมานั่งมองกันวันนี้พวกเราเปลี่ยนแปลงกันไปบ้างไหม
มีมีอะไรไม่เปลี่ยนบ้างดีกว่า
โน้ตบอกโอ้โห
อ่า
ใช่
ก็ อย่างแรกก็น่าจะเป็นรูปรูปละรูปร่างอ่ะที่เปลี่ยนเยอะมากเมื่อก่อนตัวเล็กเหมือนว่าผอมใส่อะไรก็ดูออกมาดูดีเดี๋ยวนี้ต้องเลือก
อืม
ดูดีขึ้นตอนนี้
ใส่ดูดี
เอาเอา
ดูภูมิฐานขึ้น
เออภูมิฐานดูภูมิฐานไม่หรอกก็นิสัยแน่นอนตอนแรกๆที่ที่ทัวร์คอนเสิร์ตเนี่ยเรียกว่าเป็นวัยรุ่นแล้วกันสิบห้าปีที่แล้วเราก็จะมีความเกเรอะไรบางอย่างเช่นเนมเนี่ยหลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าแบบเนมเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ
เออ ก็เปลี่ยน
เรียกว่าอะไรเอาแต่ใจตัวเองอ่ะแล้วก็ถ้าถ้าในวงจะมีฉายาให้เนมอ่ะ ทั้งทางที่เนมเป็นพี่ที่โตที่สุดในวงจะจะเรียกเนมว่าเหมือนเป็นน้องสาวของวง
อืม
เพราะว่า
อืม
เนมจะชอบแบบอยากทำอะไรอยากได้อะไร ทุกคนต้องตามใจอะไรประมาณนี้
ไม่ใช่น้องสาวครับลูกสาว
โอ้โห
ลูกสาวน้อง
เลยครับ
ส
ลูกสาวลูกสาว
ลูกสาวใช่ไม่ใช่น้องสาว
าว
ลูกสาวคนสุดท้องเลยนะ
ลูกสาวลูกสาว
คนสุดท้อง
ลูกสาวคนสุดท้อง
ลูกสาว
ใช่
ฮะ
อ๋อจริงเหรอ
จริงจริง
เออทำไม
ยอมรับเลยเพราะว่าสมัยนี้ก็ก็ยังมีแบบนั้นอยู่นิดหน่อย
แหมเราเอาคิดว่าเปลี่ยนไปแล้ว
ใช่ก็เปลี่ยนไปได้เปลี่ยนดีขึ้นแต่
เหมือน อ่ะ
ดีขึ้น
ว่าก็ยัง
ดีกัน
แต่ดีขึ้นแต่ดีขึ้นดีขึ้น
มีมีมีนิดนึง
ใช่ไหมพวกเราเห็นด้วยไหมป้าเห็นด้วยป่ะ
ครับผม
อ่า
เห็นด้วยเห็นด้วย
ครับ
อืม
ใช่เลยครับ
เออ
ก็ตอนเปลี่ยนจากเอ่อลูกสาวคนเล็กเป็นลูกสาวคนเล็กที่โตขึ้น
อ๋อก็ยังคง
เออ
ใช่ครับ
เป็นลูกสาวคนเล็กอยู่
ใช่เหมือนเหมือนเลิกงอแงแล้วตอนเด็กๆก็จะงอแงฟูมฟายไงตอน
เลิกเอาไง
อ่าใช่
ตอนโตเริ่มอ่ะเริ่มรู้แล้วบอกเลยจะเอา
อ๋อ
ไม่ <laughs> ไม่ต้องไม่ต้องมีงอแงผสมเออใช่
ไม่ต้องอะไรไม่ต้องอะไรละ
เออ
เออ
เออแฟน Getsunova เคยทราบไหมครับ ว่านักร้องนะ
ไม่น่าจะรู้ไม่น่าจะรู้เพราะว่า
ไม่ไม่ใครไม่ใครไม่รู้
นักร้องนะ
โลกข้างหน้าจะคิดว่าแบบเป็นพี่ใหญ่จะคิดแบบดูแบบเนี่ยสุขุม
อ่า
อ่
อืม
เป็นผู้นำแน่นอน
า
ที่แท้เป็น
ก็นำแต่นำแบบ
นับ
เออ
นำแบบฉันจะเอาอย่างเงี้ย
เออ
ใช่
เออเอาแต่ใจ แล้วโนนล่ะเปลี่ยนไปบ้างไหม
ต้องให้เพื่อนเมาอ่ะถ้าอย่างเงี้ยของผมเอง
ผมว่าเปลี่ยนเยอะเลยแหละ
อืม
เรื่องความแบบจัดจ้าน
อ่า
ในการ ในทรงผมอะโดยเฉพาะสี
เออกำลังจะพูดว่าทรงผม
อ่า
โดยเฉพาะสีผมฮะ
วันนี้เบานะวันนี้วันนี้วันนี้เบา
เปลี่ยนมาหลายสีแล้ววันวันนี้วันนี้ไม่
อันนี้ช่วง
มาก
ย้อม
พักแล้ว
วันนี้มัน
ก่อนหน้านี้จะมีแบบผ่านม่วงผ่านชมพูผ่านสีสันทั้งหลายอะไรเงี้ยมาเยอะ
เออ
เออ
ช่วงนี้กลับมาหมดพักผมแป๊บหนึ่งอะไรเงี้ยใช่
เอาเอานี่พักผมเหรอ
พักผมพักผมหน่อย
ครับผม
เอ
เออ
เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้น
อ
ทำทำไมชอบแบบให้มันแบบ แปลกๆอะไรอย่างนั้นเหรอ
เออผมเป็นคนไม่ค่อยไม่ค่อยชอบอะไรที่รู้สึกว่าเหมือนชาวบ้านเขาเท่าไหร่มั้งจริงๆ
หมายถึงเรื่องของทรงผม
ครับ ทั้งเรื่องผมแล้วเรื่อง การแต่งตัวอะไรอย่างงี้ด้วย
ในตัวด้วย
ใช่
ครับผม
เออเออ
จริงจริงๆพูดถึงว่าตอนแรกๆอ่ะตอนที่เป็นเกสสึยุควัยรุ่นอ่ะผมก็ยังมีความพยายามที่จะแต่งตัวให้เหมือนกับเพื่อนๆอยู่นะ แล้วผ่านมานานๆความพยายามนั้นมันได้หายไปแล้วผมว่า
อืม
อ๋อ
ฉันจะแต่งของฉันแล้วหลังๆก็
ใช่
อืม
แต่แต่วันนี้ถือว่าพยายามเยอะมากนะครับ
จะมี
ใช่วัน
อ่าใช่
ถ้าสังเกตว่า
นี้พยายามเยอะ
ใช่
สีชมพูจะมีแค่ถุงเท้า
ใช่ใช่
อ่าใช่ใช่ใช่
ที่เหลือจะคุมโทน
อ่าใช่ใช่
ปกติจะจะสีสันจัด
ถ้าปกตินี่คือเอาเอาแป้งมาห่อสายไหมกินเลยฮะ
เอา
เป็นอย่างนั้นเลยฮะ
เอาขนาดนั้น
คือเราชอบสีสัน
ขนาดนั้นฮะ
ชอบสีสันชอบสีสัน
เราไม่ชอบขาวดำ
ก็ได้ในบางโหมดแต่ว่าผมเนี่ยเพิ่งเพิ่งแต่งงานด้วยไงแล้วแฟนผมเนี่ยก็ชอบสีสันมาก
อ
แล้วมันก็เลยเหืมือนแบบพอมาอยู่ด้วยกันมันก็ไม่มีใครหยุดใครอย่างเงี้ยของที่เราไปซื้อไปช้อปปิ้งอะไรด้วยกันมันก็จะมีแต่สีสันไปหมดเลยหลังๆผมก็รู้สึกว่าเออเนี่ยแหละ
ม
<laughs> เนี่ยแหละคือพวกเราในแบบนี้อะไรเงี้ย
จริงๆ สีประมาณจอเนี่ยครับจะเป็นสีของ
โอ้โห
อ่า
ได้หมดเลยทุกสีทุกเฉด
ได้ทุกสีเลยฮะ
ใช่
เอา
ในนี้
เฉดนี้
ทุกเฉดเลย
ใช่
ใช่ครับ
ฮะ
อ๋อ
นิสัยล่ะครับ
นิสัยเหรอฮะจริงน็อตเป็นคนใจเย็นตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วที่ผมรู้สึกผมรู้สึกอัน
อืม
อืม
นี้มัน ผมเองมองว่ามันเป็นข้อดีนะเพราะว่าน็อตเองสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกมันไม่ค่อยเปลี่ยนเลยคือคือเรื่องนิสัยน็อตแทบจะเป็นใช้คำว่าเป็นคนทำทุกอย่างของวงเลยอะครับ
อืม
อ๋อเหรอ
ทั้งแต่งเพลงทั้งติดต่องาน
อืม
แทบเป็นทุกอย่างเลยซึ่งทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่ครับ
อืม
เออ
ใช่ซึ่งซึ่งก็เป็นข้อดีมากแล้วน็อตเป็นคนใจเย็น
อืม
และเป็นคนประนีประนอม
อืมไม่ค่อยโมโหไม่ค่อยโกรธ
ใช่
มีปัญหาอะไรก็ใครมีปัญหาอะไรในวงหรือว่า ในทีมงานก็จะเป็นคนที่เป็นคนแบบว่า เรียกว่า
ประนีประนอม
อ่าเป็นคนแบบ
ประนีประนอมเออใช่คุยกันเนาะ
ทำให้ทุกคนมาแบบโอเค
ซอฟต์ลง
ใช่ครับ
อ่าคอม p r o m i s e ทุกคน
อืม
เอาใจทุกคนทุกคน happy โน้ตเขาจะจัดการ
นี่
ไปเปลี่ยนไหม
ตื่นนะครับ ไปเปลี่ยนเยอะไปเปลี่ยนเยอะ
อ้าวจริงเหรอ
ใช่ใช่โหไปนี่คือคือถ้าเอาตั้งแต่แรกตั้งวงเลยอะไปจริงๆอาจจะเป็นคนใจร้อนมาก ร้อนแบบร้อนสุดๆเลย
อืม
แล้วก็เอาจริงๆเป็นคนที่แบบติดติดเรื่องกินมาก
อ
คือชอืบกิน
ม
ชอบของอร่อย
ชอบกิน
ยังจำได้ว่าตอนเด็กๆอ่ะเคยเคยมีแบบว่าเราจะเหมือนจะซ้อมต้องซ้อมดนตรีอ่ะแต่ว่าแบบไม่จะกินข้าว <laughs> จำได้บอก
<laughs>
จะไม่เล่นจะกินข้าว
กินข้าวกับต้องกินก่อน
<laughs> กินข้าวต้องไปกินข้าว
เข้าใจนะ
ช่วยช่วยตัดออกก็ได้นะครับ
กินหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยว
ครับ
แต่เข้าใจนะมันหิว
แบบ เออ
มันโมโหหิว
คือคือผมเป็นคนที่อ่าใช้ใช้พลังงานเยอะครับเมื่อก่อนต้องเล่าว่าช่วงนั้นอ่ะผมอ้วนกว่านี้เยอะผมหนักเกือบเกือบร้อยครับ
เหรอ
ตอนนั้นอ้วนกว่านี้เยอะมากแล้วก็ถ้าไม่กินอ่ะแล้วทิ้งไว้นานๆจะโมโหจะเริ่มมือสั่นจะแบบ
อ๋อ
หิวเลยครับ
อืม
โอเคโอเค
เพราะฉะนั้นก็เลยแบบถ้าไม่กินแบบซ้อมไม่ได้แน่นอนเพราะแบบมันมันจะแบบเริ่ม ไม่มีแรงอะไรอย่างเงี้ยครับ
มือสั่นตอนนี้ไปก็เลยกินน้อยลงละ
ใช่ ก็ใช้คำว่ากินปกติแล้วมั้งครับทุกวันนี้
ปกติแล้ว
มีปกติแต่ไม่เอาง่ายๆที่ดีคือไม่โมโหเวลาหิวแล้ว
ใช่ครับ
อ่า
อ่า
อ่
อืม
อันนั้นคือประเด็น
า
พี่นาทีเหรอคะเปลี่ยนไหม
โอ
เปลี่ย้น
อืม
เปลี่ยนเยอะมากคนนี้
เออมากมาก
เยอะเยอะ
อืม
ถ้าถ้าประเด็นล่าสุดที่เพิ่งเจอก็คือเมื่อก่อนเขาจะเป็นคนชอบดื่มแอลกอฮอล์เยอะมาก
อืม
อ่าแต่ตอนนี้ครับเลิกดื่มแล้วครับ
เลิก
เป็นเรื่องที่
อืม
เลย
ดีมากปรบมือให้นาทีครับผม
จริงๆเพราะว่า
ดื่มกาแฟแทนครับ
อ๋อ
ดื่มกาแฟ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้จริงๆครับ
อ๋อหรือ
ดื่มกาแฟแทนตอนกลาง
กาแฟ
ก็
คืน
ก่อนก่อนขึ้นไปเล่นเลยอะครับ
เก่ง
กาแฟดำด้วยอะฮะคือคือกลายเป็นแบบคนอะไรอะเมื่อก่อนใช้ชีวิตเต็มที่อ่าตอนนี้อยู่ๆกลายเป็นคนแบบ
โอ้ healthy ไปเลย
healthy ขึ้นมาแล้วก็เหมือนพยายามแบบว่าอะไรอะกลับมาดูแลตัวเองอะไรอย่าง
อืม
อืม
เงี้ยครับผมก็แบบว่ารู้สึกภูมิใจในตัวเพื่อนมากนะอันนี้ใช่
นี่
อืม
ไหนๆไม่อยู่แล้วชมซะหน่อย
ดูนะ เออ
<laughs> คือด้วยความที่เขาน่าจะแบบเออเพิ่งมีลูกเล็กด้วยอะไรเงี้ยเขาก็รู้สึกเหมือนแบบเออพอเหมือนเนาะได้เห็นลูกแล้วเขาก็อยากจะดูแลตัว
อืม
เนอะ
เองให้ดีเพื่อที่
อืม
นะในอนาคตจะได้อยู่กับเขานานๆอะไรเงี้ยใช่
ใช่
อ่านาทีไม่ได้นั่งอยู่ตรงนี้ก็ตามแต่เราเอากล้องไปถาม
อ๋อ
อืม
ว่า
เหรอครับ
อืม
เพื่อนๆเป็นอย่างไรนะฮะอีกก่อน
อ่า
ถามรู้เรื่องใช่ไหมครับ
อ่ะ <laughs> เราไปฟังดูครับ
สวัสดีครับนาฑี Getsunova นะครับ สิ่งที่เปลี่ยนไป ในเพื่อนๆสมาชิกวงตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นทก็ อาจจะแต่งตัว วันแรก เป็นโทนขาวดำเทาหน่อย วันนี้ก็จะเป็นสีสันมากขึ้นนะครับ ไปก็ ตอนแรกก็จะเป็นคนที่อารมณ์ร้อนกว่านี้ครับ แต่ตอนนี้ไปก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างใจเย็นมากๆนะครับ เนมก็แต่ก่อนก็จะมาสายตลอดเวลาสายที่สุด แต่ตอนนี้ก็จะเป็นคนที่มาเกือบเร็วสุดตลอดเลยครับ
อืม เมื่อก่อนเนี่ยเนมเป็นคนสุดท้าย
ใช่
ใช่
ที่มาถึงเวทีคอนเสิร์ตใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่
ใช่ครับ
เอ่อกี่นาทีก่อนที่เขาจะต้องขึ้น
ใช่ใช่
โอ้โห
ประมาณ
ก็มีโหดสุดคือเล่น intro แล้วผมค่อยเดินแล้ว
ฮะ
เปิดประตูเปิดประตูรถแล้วก็ค่อยขึ้นไปที
<laughs>
ขึ้นไป
เลย
พอพอพอจับขึ้น
อิน
ใช่คือเล่น intro แล้วอ่ะ
intro ขึ้นแล้วนักดนตรีขึ้นไปอยู่ข้างบนหมดแล้ว
เอออันนั้นคือที่สุดแล้วมีงานหนึ่งจำได้
เละ
อยู่กันมาสิบห้าปี
อืม
มีไหมคะว่าแบบคุยกันว่าเอ้ยเดี๋ยวเราต้องยุบวงแล้วนะ
อืม
ถึงเวลาที่เราจะต้องแบบ ยุบวงแล้วนะเพื่อนมีไหมคะ
ไม่เคยเลยคือที่รู้นะที่รู้รู้ไว้คือถ้ามีหนึ่งคนใดคนหนึ่ง ต้องมีเหตุผลอันใดที่ต้องไม่ไม่ไม่ทำ Getsunova แล้วอะ สำหรับเนมก็คือ ก็จะไม่มี Getsunova ไปเลยสำหรับเนมนะถ้าไม่ใช่สี่คนนี้ก็ไม่ใช่ Getsunova
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับมันจะมีใครมาแทนไม่ได้เลยแม้แต่สักตำแหน่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
สำหรับเนมเนมคิดอย่างนี้ไม่เคยบอกว่าพอแล้วไหมแต่แน่นอนมันก็ต้องมีช่วงที่แบบ เล่นคอนเสิร์ตอีกแล้วอะไรเงี้ยมันมีช่วงแบบ แบบ
อืม
เหนื่อยแต่กลับกลายเป็นว่าปีนี้สองปีให้หลังเนี่ย เนมรู้สึกว่าเนมมีความสุขมากเลยเวลาที่วงได้ไปเล่นคอนเสิร์ตให้คนดูเพราะว่าเนมเริ่มเข้าใจ
อืม
ในการที่เราได้ออกไปแล้วมีแฟนคลับมารอหรือว่ามีมีคนที่เขาตั้งใจมาฟังเราจริงๆแล้วเราภูมิใจที่ที่เขามีความสุขกับกับการที่เราอยู่ตรงนั้นร้องเพลงให้เขาฟังเล่นดนตรีให้เขาฟังมันแปลกเหมือนกันมันโตขึ้นแล้วมันรู้สึกมุมมองความคิดมันมันมันเปลี่ยนไป
วงนี้เป็นคนที่ขี้เกรงใจภรรยามากนะครับ
หรืออีกในหนึ่งภาษาชาวบ้าน
เขาเรียก
กลัวเมีย
เออ นั่นแหละใช่ไหม
อ่า
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel สองพันยี่สิบ Entertainment นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ